และบัดนี้พลโทบุญสินพาดกลางหรือบิ๊กกุ้ง กลายเป็นหนึ่งในหุ่นเทียนพรรษาเรียบร้อยแล้วครับ ผลงานการแกะสลักหุ่นเทียนพรรษาเป็นรูปบิ๊กกุ้ง พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2โดยนายวัชระนาดี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสพปนม7จะนำไปตั้งโชว์ในเทศกาลแห่เทียนพรรษา ของเทศบาลตำบลพิมาย ในชื่องานร่วมบุญร่วมบูชาแห่เทียนพรรษาเมืองพิมาย 9 และ 10 กรกฎาคมนี้ บริเวณถนนบูชายันหอนาฬิกาอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายก้องเกียรติวิชาพินนายกเทศมนตรีตำบลพิมายพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและทีมสภาเทศบาลเดินทางไปให้กำลังใจและชื่นชมผลงานพร้อมเชิญชวนให้ประชาชนมาเที่ยวชมขบวนเทียนพรรษาของอำเภอพิมายในปีนี้จัดยิ่งใหญ่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นั่น บิ๊กกุ้งก็ยืนตะเบะอยู่นั่นนะครับมนแคนแก่นคูนนะครับ